สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องบัวพองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้น้องบัวพองเชียงตุงนะคะ จะมาเล่าให้พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านได้ทราบกันนะคะว่า ทำไมนะคะ สาวรุ่นใหม่หรือว่า คนเชียงตุงนะคะชอบไซส์ของไทยกันนะคะ จะมาบอกให้พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านได้รู้กันนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลย อย่างเช่นเหมือนยาสระผมนะคะ มาจากไทย ซื้อมาจากไทยเนี่ยซื้อของไทยมาใช้แบบนี้ ครีมรองพื้นหรือว่าอะไรครีมครีมกันแดดเอ้ยไม่ใช่ครีมรองพื้นแล้วก็กันแดดอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ พรมล้างหน้านะคะ ก็จะมีเป็นของไทยหมดเลย ใช้ของไทยหมดเลยอ่าของใช้ในบ้านน้องบัวพองก็ส่วนมากก็เป็นของไทยหรือว่า ซื้อมาจากไทยนะคะ ก็จะเหมือน อย่างเช่นมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะคะ มอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นของไทยนะคะ ของจีนก็มีอยู่ที่ว่านะคะ ก็จะ <laughs> สาวรุ่นใหม่หรือว่าสาวๆหนุ่มๆแบบนี้จะไม่ค่อยขับกัน ถ้า เป็นหนุ่มมาจีบสาวแบบนี้นะคะ ขับของจีนมาอ่าขับมอเตอร์ไซค์จีนมานี่คือแบบ ไม่ สาวไม่มองนะ ไม่ไม่ไปด้วยแล้วแบบนี้เลยจะว่าได้นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ คือแบบมันจะเหมือน ชอบของไทยแล้วซึ่งชอบของไทยมากกว่าแบบนี้เนาะอ่าเหมือนอย่างเช่น เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ ถ้า ยิ่งซื้อของไทยมาใส่ แล้วก็ไปซื้อที่ไทยหรือว่าที่แม่สายอะไรต่างๆนะคะจะมันจะสวยแล้วก็ดูดูมากเลยนะคะ มันจะแบบ ใส่แล้วมันมีออร่าทุกคน <laughs> โอเคนะคะ ก็จะชอบกันนะคะ โทรศัพท์ก็จะถ้าไปซื้อที่ไทยมาหรือซื้อที่แม่สายมานี่คือแบบเออของฉันอะซื้อที่แม่สายมานะอะไรต่างๆ แบบเนี้ยก็มีนะคะ สาวรุ่นใหม่สมัยนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะมาเล่าให้พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านได้รู้กันนะคะว่า มันดีจริงๆนะคะ ว่าอย่างเช่นที่บ้านก็จะแบบ เอ่อ ตู้เย็น หรือว่า อ่า รถมอเตอร์ไซค์นะคะ จักรยานนะคะ ก็จะใช้ ของไทยหมดเลยนะคะ ก็ถ้า โอ้ ถ้าตอนเรียนด้วยกันเหมือนเพื่อนๆเรียนด้วยกันนี่ จะ ชอบมากเลย เล่าให้กันฟังนะว่า อืม ฉันอะซื้อ กระเป๋าเนี่ยมาจากแม่สายนะ เป็นของไทยเลยแบบนี้ <laughs> แต่ซื้อเชียงเชียงตุงเป็นของไทยมามันก็มีแต่อ่าซื้อที่แม่สายแล้วมาแบบนี้มันจะแบบเออจริงๆเลยแบบเนี้ยมาแบบมาพูดแบบเหมือน ซื้อเชียงตุงไม่ใช่ของไทยแบบเนี้ยแต่ซื้อเชียงตุงมันก็ใช่ของไทยอยู่คือมันมันส่งมาแบบเนี้ยแต่ที่ เอ่อที่พูดคุยกันนี่คือเหมือนซื้อที่แม่สายมาเลยแบบนี้ของไทยเปี้ยเลยแบบมาเนี้ยนะคะก็ โอ้นะคะก็เหมือนไปแม่สายอะไรต่างๆก็จะมี จะมี ซื้ออะไรมากลับมาบ้านนะคะชอบกันแบบนี้นะคะยิ่งสาวรุ่นใหม่นะคะโอ้ ดูในทีวีหรือว่าดูในละครนะคะว่าเออใส่ ใส่เสื้อแบบนี้ แบบนี้นะคะแบบนี้ สวยลูเลียก็ใส่ตามนะคะแล้วส่วนมากก็ดูทีวีไทยนะคะที่บ้านก็ดูทีวีไทยกันหมดเลยนะคะ ทุกบ้านเกือบทุกบ้านเลยค่ะก็ดูทีวีไทยกันนะคะก็อย่างเช่นเหมือนเสื้อผ้าแบบนี้ก็ดีเนาะคือแบบ มันใส่แล้วดีแล้วอีกอย่างก็มันดูมีออร่ามากเลยนะคะยิ่งดูในทีวียิ่งแบบไปซื้อมาใส่ตามโอ้โหออร่ามาเลย <laughs> ก็ดูมาประมาณนี้เนาะก็จะดูในทีวี เหมือน ซื้อ ยาล้างหน้าอะไรต่างๆอ่ะน้องบัวพองเคยไปแม่สายนะก็ไป ไปแล้วก็ซื้อที่แม่สายมาเลยค่ะคือแบบอะไรก็ซื้อซื้อที่โลตัสมาหมดเลยก็ทำให้แบบเอามายากหนัก <laughs> นะคะที่เชียงตุงก็มีมีนะคะแต่ เอ่อ เพราะว่าที่แม่สายมันจะราคาถูกกว่านิดนึงเพราะว่าเขาเอามาขายที่นี่ก็จะขึ้นราคานิดนึงเนาะก็ไปซื้อไปเอาที่แม่สายมาเลยประมาณเนี้ยเคยเคยไปครั้งครั้งหนึ่งที่ เอ่อเอาของมาเยอะมากไปซื้อของเพราะว่าเอาของที่หนักๆเลยนะคะเอามานี่คือข้ามด่านมาเอ่อเลินมาแบบนี้เลยนะคะหนักมากเพราะว่าดีจริงๆค่ะเหมือนรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะคะก็จะ ส่วนมากเลยนะคะก็จะขับมอเตอร์ไซค์ ของไทยนะคะ ของไทยนะคะอย่างเช่นเวกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นของไทย นะคะก็ถ้าเป็น เหมือนขับมอเตอร์ไซค์ ของไทยแบบนี้นะคะยิ่งสาวๆรุ่นใหม่ตอนนี้นี่ สุด โอ้หมดหมดเลยค่ะที่เท่าที่น้องบัวพองเห็นมานะคะหมดเลยที่ ขับมอเตอร์ไซค์ไทยหมดเลยนะคะก็ไม่มี ไม่มีขับมอเตอร์ไซค์อื่นเลยประเภทอื่นหรือว่า ของจีนอะไรไม่มีนะคะมีแต่ของไทยนะคะที่ขับกันอยู่ตอนนี้นะคะ อ่ะก็อย่างเช่นของใช้ที่ว่านแบบนี้ก็ จะเป็นของไทยหมด ไฟฟ้า ไฟฟ้าแล้วก็ อะไรต่างๆที่ว่าน เหมือนตู้เย็นเหรอ <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นของไทยแล้วก็ทีวีไทย ช่องของไทย <laughs> แล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็ไทยทุกบ้านเลยนะคะ ก็จะ ดูทีวีไทยกัน เหตุผลที่ คนเชียงตุงนะคะ พูดภาษาไทยกันได้ก็เพราะแบบนี้นะคะ เพราะว่าพูดภาษาไทยกันได้ก็ดูทีวีไทย ช่องของไทย ช่องเจ็ด ช่องสาม ช่องสามสิบเอ็ด ช่องวันสามสิบเอ็ด ประมาณเนี้ย ดูกันทุกช่องเลย <laughs> ทุกคนนะคะ ชอบดูกันนะคะ ดูละครด้วยแบบนี้ ก็เลยพูดภาษาไทยได้กันนะคะ พูดได้ฟังออกแล้วก็ คุยคนไทยได้นะคะ บางคนก็คุยไม่ได้ก็ฟังออกนะคะ ฟังออกดีมากเลยนะคะ ส่วนมากก็ จะแบบเหมือนเสื้อแบบเนี้ย ดูในทีวีแล้วมาใส่แบบนี้นี่ โอ้โห ออร่ามาเลย <laughs> ออร่ามาเลยเสื้อ ออร่ามานะคะ แต่หน้าไม่ผ่าน <laughs> ก็เหมือนมีทั้งตัวก็ของไทยใช้ของไทยหมดเลยนะคะ อย่างเช่นเปิดร้าน เขาเปิดร้านที่หน้าปากซอยหน้าหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะขาย แต่ขนมมาจากไทย แล้วก็ สินค้าไทยหมดนะคะ จะมีสินค้าไทย หมดก็ไม่ใช่นะคะ ก็จะเหมือน เยอะมากเลยนะคะ ก็เหมือนหาหาได้ หาได้เร็วอะ คือแบบอยากเหมือนดูในทีวีแล้วอยากกินอันนี้อะ แบบนี้ก็มีขายนะคะ มีขายแล้วนะคะ เชียงตุงก็มีขายแล้วประมาณนี้นะคะ ดูแบบ เออ วันนี้ดูเห็น เห็นอย่างเช่นเหมือน อ่า ยังไงอะ เหมือนอะไรอะ แป๊บ คิดแป๊บ <laughs> เล่าเล่ามาก็ถึงมืดเลยนะคะ <laughs> โอเค ยังไม่ได้เล่าหมดเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะอะไรนะคะ ทำไมถึงชอบกันจังนะคะ ก็จะเหมือน มอเตอร์ไซค์แบบนี้ก็เครื่องมันก็จะเสียงมันอะเพราะมากเลย <laughs> นี่มันก็เพราะ มัน มันต่างกันอะ อย่าง อย่างเช่นเหมือนของ แบบประเทศอื่นอะไรประมาณนี้ก็จะต่างกันนิดหน่อยเนาะ ก็จะใช้ของไทยกันมืดเลยตอนนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ว่านของน้องบัวพองนะคะ ที่ใช้ของไทย อ่าบ้านอื่นๆก็ใช้ของไทยกันนะคะเหมือนเครื่องปั่นเครื่องปั่นผลไม้อะไรก็ไทยเครื่องอะไร ของใช้ ส่วนตัวก็ไทยเนาะของใช้ในว่านก็ไทยหมดเลยอะน้องอะจะไม่พูดเออไม่พูดไม่ใช่จะพูดไม่หมดเนาะมันจะเป็นของไทยหมดเลยนะคะก็เท่าที่บ้านคนอื่นก็จะ เหมือนดู คลิปไทยแล้ว มา มาต่อด้วยเหมือนทำของกินอะนะคะขนมไทยแบบนี้ก็มาทำกันแบบขนมไทยชอบกันนะคะขนมไทยก็ชอบ สินค้าไทยก็ชอบกันนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพราะแบบนี้นะคะก็เลยทำให้ คนเชียงตุงใช้สินค้าไทยมากที่สุดแล้วก็ พูดภาษาไทยได้กันนะคะโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ